ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นไม่ใช่ข้าวนะครับ <coughs> เป็นหญ้าข้าวนกนะ <laughs> ข้าวเหมือนกันนะจะเป็นข้าวนกนะครับ นี่ครับเยอะมากนะครับ วิธีกำจัดเลยแบบง่ายๆเลยนะ ที่ทำง่ายๆไม่มีพิษมีภัยนะก็คือ เราต้องไถดะก่อนเนาะ ประมาณปลายเดือนเมษาก็ได้นะ หรือว่าเดือนพฤษภาก็ได้นะไถดะนะ หลังจากนั้นฝนจะตกลงมานะครับมันก็จะ งอกขึ้นนะครับ งอกขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ต้นมันเป็น มันก็เหมือนต้นข้าวนั่นแหละเนาะดูยากมากนะ ยิ่งตอนมีน้ำนะ ดูไม่ออกเลยนะเหมือนกันเลยนะ ก็ต้องถอดมาแล้วต้องมาเทียบกันอ่ะจะรู้นะต้นข้าวมันจะเป็น ขาวๆแล้วมันจะเป็นจีบเป็นต้นเดียวอ่ะ เป็นลำต้นเดียวอ่ะอันนี้มันจะออกอย่างเงี้ยมันจะออก เนี่ย มันจะออกสีเนี่ยประมาณเนี่ย สีม่วงๆเนี่ย นี่นะครับทำยังไงดีนะครับ ปวดประสาทเนี่ยนะ มันก็มีวิธีหลายอย่างนะแต่ว่าบางวิธีเราก็ไม่สามารถทำได้นะครับอย่างเช่นเขาบอกว่า ต้องปล่อยน้ำเข้ามา15 วันแล้วก็ปล่อยน้ำออกอะไรประมาณนี้นะ หลอกให้มันขึ้นมาอย่างเงี้ย พอมันขึ้นมาเสร็จแล้วก็ไถกบไถทิ้งหรือว่าเอา <coughs> หมักเอายาพวกหมักฟางอะไรมาใส่อย่างเงี้ยนะ ซึ่งวิธีเนี้ยถ้านาเรามันไม่มีน้ำที่จะเข้ามาได้เนี่ยนะรอน้ำฝนมันก็ทำไม่ได้นะครับ ที่เราจะไปซื้อยามาไถหมักก็ทำไม่ได้นะเพราะว่าน้ำบางทีนาเนี่ยมันไม่ได้เสมอนะครับ บางทีก็มีน้ำบางทีก็ไม่มีน้ำนะวิธีนี้ก็มันมีข้อจำกัดอยู่นะ วิธีที่สองเนี่ยก็คือเราแบบ ใช้วิธีแบบไถ ดะนะไถดะประมาณเดือนสักประมาณเดือนพฤษภาก็ได้นะเมษาเนี่ยมันนั่นไปพฤษภานะมันจะเริ่มมีฝนแล้วนะ เราก็ไถดะนะ ไถดะเสร็จ <coughs> พอมันโดนฝนเนี่ยมันก็จะขึ้นมานะ ขึ้นมาก็เนี่ย หลอกให้มันขึ้นมานะก็ประมาณนี้ก็ได้นะประมาณเนี้ย ทีนี้เราก็ ค่อยไถหว่านนะค่อยไถหว่าน ก็คือไถดีๆเลยนะไถตีดีๆเลยนะแล้วให้มันตากแดดอยู่นะ แห้งๆเลยนะครับอย่าเพิ่งไปให้โดนฝนนะคือถ้าเราไปไถแล้วโดนฝนนะมันก็ขึ้นมาใหม่นะ ต้องไถแบบต้องดูสภาพอากาศนะว่ามันไม่มีฝนสัก 2-3 วันเนี่ยนะไถนะ ไถแล้วก็ปั่นนะไถแล้วก็ปั่นนะให้มันแตกให้มันหลุดออกจากดินเนี่ยนะ อย่างเงี้ยมันก็จะตายไปส่วนหนึ่งนะถ้าที่มันขึ้นมาเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่หมดหรอกนะ ถ้าจะให้หมดจริงๆอ่ะถ้าจะให้ชัวร์ก็คือต้องฉีดยาก่อนเนาะ เนี่ยเอายามาฉีดก่อนเลยนะฉีดให้มันตายก่อนนะแต่ถ้าอย่างเงี้ยนะถ้าไถอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่ว่ามันจะฟื้นขึ้นมาได้นะแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าที่เราไม่ไถนะ ถ้าเราไปแบบ ปกตินา บางที่อ่ะ เขาประหยัดงบเนาะประหยัดงบก็คือ เดือนพฤษภาเนี่ยนะเขาก็จะไถเสร็จเขาก็จะหว่านเลยอย่างเงี้ยคือไถทีเดียวอ่ะนะประหยัดอันนั้นประหยัดไอ้อย่างนั้นอ่ะเรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยนะแต่เจอข้าวไอ้นี่ ข้าวไอ้หญ้านกเนี่ยนะขึ้นมาเต็มเลยนะ ก็ง่ายๆเลยก็นี่แหละวิธีนี้เลยนะถ้าฉีดยาเนี่ยก็ยากนะถ้าฉีดยา ถ้ายาแบบแรงเลยนะยาเคมีเนี่ย มันฉีดเสร็จเนี่ยเราต้องรอ15 วันนะ10 วัน15 วันนะเพื่อ ถึงจะมาหว่านข้าวได้นะแล้วก็อาจจะมีปัญหากับข้าวนะข้าวอาจจะงอกไม่ดีนะครับ ถ้าเป็นอีกยาอีกแบบหนึ่งก็พวกอะไรนะพวกชีวภาพพวกอะไรนะพวกทำจาก วัชพืชอะที่เขาหมักอะไรพวกเนี้ยไอ้พวกนี้ก็ เห็นก็โฆษณาอยู่นะแต่ยังไม่ได้ลองนะเขาบอกว่ามันก็ตายแหละนะมันโดนฉีดตำไปนะมันโดนมันก็แห้งนะ มันก็แห้งแต่ว่ามันก็จะแห้งลงมาประมาณหนึ่งอะตายประมาณหนึ่งมันก็จะเหลืออยู่ช่วงรากตรงนี้นะคือรากไม่เน่านะ มันก็จะอาจจะเดือนสองเดือนอาจจะโดนฝนอาจจะงอกขึ้นมาใหม่ได้นะ ไอ้ยาพวกนี้ก็ ข้อดีของมันก็คือเราฉีดยาแล้วเนี่ย เราก็สามารถ ไถหว่านได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะแต่ถ้าเป็นพวกไอ้ ยาพวกเคมีแรงๆอ่ะนะ ฉีดแล้วเนี่ยมันต้องรอ10 วัน15 วันนะบางทีเรารอไม่ได้นะเพราะว่า เราจะต้องรีบหว่านนะไม่งั้นแล้วฝนตกมาเนี่ย ฝนตกมามันดินมันเป็นโคลนเนี่ยมันจะไถหว่านไม่ได้นะ มันก็จะมีข้อจำกัดอยู่นะโอเคครับก็ประมาณนี้เนาะใครเจอปัญหา ก็ลอง ศึกษาหาวิธีดูนะอาจจะมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้นะแต่ว่าวิธีนี้ก็ง่ายๆนะครับ